สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางชุดสรุปนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนี่นะครับดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ แนวทางนะครับมันจะออกตัวไหนไม่มีใครทราบนะครับ เราคำนวณแล้วก็วิเคราะห์กันอยู่ที่บ้านนะครับกองสลากเขาก็ออกเลขของเขาไปนะครับไม่รู้จะตรงกันหรือเปล่านะครับ ในงวดนี้นะครับ ชุดสรุปที่ผมทำไว้ก็มีตามนี้เลยนะครับสองตัวบนนะครับผมให้วิ่งหนึ่ง สอง หนึ่ง สองนี่เป็นสูตรเก่านะครับไม่ใช่สูตรใหม่ สูตรที่เคยลงให้ในงวดก่อนนะครับหนึ่ง สองฟันเลขสอง นะครับ ก็จะมีชุดหนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ เน้นอยู่ที่สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สามชุดนี้นะครับชุดสามตัวบนนะครับหก สอง เจ็ด หก สอง แปด หก สอง เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง แปด เจ็ด สอง เก้า แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด แล้วก็แปด สอง เก้านะครับ ในชุดสามตัวนะครับก็ จะเน้นอยู่ สามชุดนะเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะ นะผมเน้นอยู่ หก สอง เก้า เจ็ด สอง เก้า แปด สอง เก้านะครับ ผมฟันไว้เม็ดเดียวคือสอง เก้านะครับฟันไว้เม็ดเดียวสอง เก้าก็คืออยู่ในนี้นะมันมีอยู่สามมันมีอยู่สามอันนะครับ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าแต่ผมชอบสอง เก้า นะครับใครจะชอบสอง เจ็ด สอง แปดก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือจะชอบสอง หก สอง ศูนย์อันนั้นก็แล้วแต่นะครับผมเอานะมาดูชุดสองตัวล่างนะครับ งวดนี้ ผมให้ตามสูตรเก้าศูนย์หนึ่งผมบอกเลยว่าเก้าศูนย์หนึ่ง น่าจะมีหนึ่งตัวนะครับแต่ไม่รู้จะเป็นเลขไหนนะครับจะเป็นเลขเก้าจะเป็นเลขศูนย์หรือจะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ ตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าให้เลือกนะครับผมก็ให้วิ่งศูนย์ หนึ่งแล้วกัน นะครับให้เลือกให้วิ่งศูนย์ หนึ่งบางท่านก็อาจจะขัดใจนะเอ๊ะให้วิ่งศูนย์ หนึ่งแต่ไม่ชอบเก้านะบางท่านอาจจะชอบเลขเก้านะครับ แต่ผมให้วิ่งศูนย์ หนึ่งนะครับถ้าให้ฟันตัวเดียว ให้เอาตัวไหนระหว่างศูนย์กับหนึ่ง ฟันหนึ่งนะครับ ฟันหนึ่ง เพราะ ศูนย์มันดับนะครับศูนย์มันติดดับนะครับศูนย์มันติดดับนะครับ สูตรสูตรดับ ที่ผมเคยลงให้นั่นแหละครับ จะไม่เชื่อมันก็ยังไงอยู่นะนะครับมันดับมาเจ็ดสิบห้างวดแล้ว นี่นะครับดับล่างทุกหลัก สูตรที่ลงให้หลายงวดแล้วเนี่ยผ่านมางวดที่เจ็ดสิบห้านะครับงวดก่อนให้ดับศูนย์ก็ออกแปดเก้าก็ไม่มางวดนี้ ดับศูนย์ตัวเดิมนะครับ เป็นงวดที่เจ็ดสิบหกจะเข้าต่อหรือเปล่าต้องรอดูนะแต่ก็ต้องย้ำเตือนท่านผู้ชมนะครับว่ากองสลาก เขาไม่มีเลขดับเหมือนเรานะครับเขาไม่มีเลขดับเหมือนเรานะมันจะออกตัวไหนออกได้หมดนะครับมีแต่เราเนี่ยมาคำนวณ ว่าตัวนั้นจะดับตัวนั้นจะดับนะครับจะดับยิงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ จะไม่เชื่อมันก็ยังไงอยู่อย่างที่ผมบอกมันมาเจ็ดสิบห้างวดแล้วก็ถือว่า เยอะมากๆนะครับ ดังนั้นงวดนี้มันติดเลขศูนย์ผมก็ต้องอาจจะ เอ๊ะมันก็เลยต้องไม่เอานะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ติดแต่ก็เขียนไว้อยู่นะเลขศูนย์นะเผื่อใครอาจจะชอบเลขศูนย์แต่ผมฟันหนึ่งแล้วกันนะฟันหนึ่งนะครับในเมื่อเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยใครชอบเลขเก้าก็เอาเลขเก้านะครับในนี้ก็จะมีเลขเก้าอยู่ นะครับก็จะมีสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ ผมจะเน้น ในเมื่อฟันหนึ่งนะครับก็ต้องมาเน้นที่ที่ตัวที่มีเลขหนึ่งก็จะมีสามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นชุดไหนนะไอชุดที่ฟันนี่จะถูกหรือเปล่า รอดูในวันที่สิบหกถึงจะรู้คำตอบนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบเลขหนึ่งตัวที่ฟัน หรือชอบเลขศูนย์ก็เลือกเอาตามนี้หรือชอบเลขเก้าตัวแรกก็เลือกเอาตามนี้มีสามเก้า สี่เก้าหรือห้าเก้า ครับหรือถ้าไม่ชอบทั้งหมดนี้ก็ต้องไปจับหาจับเอาเองนะครับมันไม่รู้เหมือนกันเลยมันจะออกตัวไหนนะครับ อันนี้ผมวิเคราะห์ไปตามแนวทางสูตรผมนะนะครับนี่แบบดับศูนย์ จะไม่เชื่อมันก็ยังไงอยู่นะครับมันก็เข้ามาซะดีซะเหลือเกินนะครับเจ็ดสิบกว่างวดแล้วอ่าคราวนี้ วิ่งบนนะครับ ทำไมผมฟันสองทำไมไม่ฟันหนึ่ง บางท่านอาจจะขัดใจบางท่านที่ชอบเลขหนึ่งนะครับเฮ้ยฉันงวดนี้ฉันชอบเลขหนึ่งนะไม่ชอบเลขสองอ่าทำไมผมไม่ฟันสอง เพราะว่าหนึ่งดับบนนะครับหนึ่งมันดับบนนะครับ อันนี้ก็เอาตามสูตรดับอีกนะครับ ดับบนทุกหลักนะครับผ่านมาห้าสิบสี่งวดแล้วนะครับ งวดก่อนให้ดับหนึ่ง ไม่มีเลขหนึ่งแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นะครับงวดก่อนก็ไม่มีเลขหนึ่งแม้แต่ตัวเดียวนะครับจะไม่เชื่อมันก็น่าเชื่ออยู่นะครับห้าสิบสี่งวดเลยก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับและงวดนี้มันดับที่เลขหนึ่งใช่ไหมครับ ในเมื่อมันดับเลขหนึ่งนะครับผมก็คงไม่กล้าฟันหนึ่งนะครับ หนึ่งกับสองเนี่ยจะฟันหนึ่งก็ยังไงอยู่มันติดดับ มันก็ต้องฟันสองสถานเดียวนะครับอันนี้คือคิดง่ายๆตามหลักเลยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะ เมื่อหนึ่งติดดับก็ต้องฟันสองนะครับ ฟันสอง แต่จะมาหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับถ้าสูตรหนึ่งสองไม่หลุดนี่ผมว่ามาแน่นอน เอาแล้วบางท่านบอกเอ๊ะแล้วสูตรหนึ่งสองเนี่ยเอามาจากไหนล่ะนะครับ เดี๋ยวให้ดู สูตรหนึ่งสองนะถ้าใครดูตั้งแต่งวดที่แล้ว ผมจะลงสูตรวิ่งบนง่ายๆให้นะครับ วิ่งบนง่ายๆในงวดก่อนจะเข้าอยู่สองสูตรนะครับ สูตรนี้ เป็นสูตรหนึ่งที่เข้าในงวดก่อนผมให้สามสี่สูตรนี้ มันเข้าที่เลขสี่ออกห้าศูนย์สี่แต่งวดล่าสุด ให้สามกับสี่ตัวเดิม แล้วมันก็ออกห้าศูนย์สาม นะครับเข้าที่เลขสาม ตรงนี้ วิธีคำนวณมันก็สุดแสนจะง่ายนะครับมันเป็นวิ่งบนง่ายๆที่ผมลงให้ใช้ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยล่างบวกเจ็ดนะครับหามาลองดูกันใหม่นะครับ เอาห้า ศูนย์ สาม สองตัวล่างแปดเก้า เป็นตัวในการคำนวณนะครับ ร้อยบนสิบบนแล้วมาบวกหน่วยล่าง สามตำแหน่งนี้นะครับ ได้ห้า บวกศูนย์ แล้วบวกเก้า บวกเจ็ด บวกเจ็ดคงที่ ห้าในบวกเก้าได้สิบสี่ สิบสี่มาบวกอีกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง ได้เลขสอง เห็นไหมครับเลขหนึ่งเลขสองก็คือตัวที่อยู่ในชุดสรุปนั่นเอง นี่ผมให้วิ่งหนึ่งวิ่งสองนะครับ ในเมื่อหนึ่งมันติดดับมันก็ต้องฟันสองสถานเดียวไม่มีทางเลือกนะครับ เลขสองก็คือเป็นเลขที่ผมชอบด้วยนะครับ เลขสองก็คือเลขที่ชอบด้วยนะครับ แล้วอีกสูตรหนึ่งที่มันเข้านะครับมันก็มีหลุดไปเหมือนกันนะสูตรนี้เข้าที่ เลข งวดก่อนมันออก ไอ้งวดสูตรนี้สูตรนี้ไม่เข้าเนาะ เข้าสูตรเดียวแปดเก้างวดก่อนออกห้าศูนย์สาม ไม่มีหลุดไปก็หมดแล้วเนี่ย ลงไม่ทันอีกสูตรหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสูตรล่างอะไรเนี่ยหลุดหมด สูตรบนก็ น่าจะเข้าแค่หนึ่งสองในตัวเดียว ที่จริงมันมีสูตรอื่นอีกแหละแต่ผม จดไม่ทันนะก็ไม่เป็นไรติดค้างไว้แล้วกัน อันนี้จากเล่มเก่าตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับหลุดไปหมดแล้ว ให้รู้ว่ามีหนึ่งสองจากสูตรนี้แล้วกันนะ นี่เป็นวิ่งบนง่ายๆของงวดที่แล้วนะครับ อยู่ในชุดสรุปนี้เลย ส่วน สูตรเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องลงใหม่นะครับเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย งวดก่อน วิ่งล่างผมนี่ หลุดหมดนะ หลุดไหมงวดก่อน อ่ามีอยู่สูตรหนึ่งนะครับเก้าศูนย์ งวดก่อนสูตรนี้เข้าแปดเก้านะครับ วิ่งล่างง่ายๆนะครับ เข้าฝั่งเดียวเอาลองดูนิดนึง ห้า ห้าศูนย์สาม แปดเก้า นะครับน่าจะสูตรนี้แหละนะครับ สูตรมันใช้หลักร้อยบนบวกสี่นะครับเอาเป็นสูตรง่ายๆนะไม่ได้บวกอะไรยุ่งยากนะร้อยบน ร้อยบนเลขห้า ห้า บวกสี่คงที่ก็จะได้เลขเดิม เพราะว่างวดก่อนก็หลักร้อยเป็นเลขห้านะได้เลขเก้า เก้า เก้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับคือสูตรนี้เองนะเก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งสอง มันก็อยู่ที่ว่าใครจะเอาตัวไหนนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามตัวนี้ก็คือตัวเด่น ที่ผมใช้อยู่ในชุดสรุปนั่นเองนะครับ นี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง แต่ผมก็มาเลือก ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ มันคงไม่ออกเลขเก้านะ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ใครชอบเลขเก้าก็เอาเลขเก้านะครับ แปด เก้า แล้วอาจจะมีเก้าอีกก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมมาเลือก ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ผมมาเลือก ศูนย์ กับ หนึ่ง อาจจะสวนทางกับท่านผู้ชมนิดนึง เพราะ ถ้าผมสันนิษฐานไม่ผิด งวดนี้หลุดนะครับ งวดนี้มันจะเข้านะครับ งวดนี้หลุดนะครับ สูตรที่ผมทำไว้สองฝั่งแบบนี้นะ ถ้างวดฝั่งนี้หลุดไปงวดหนึ่ง งวดถัดมาเนี่ย ไอตัวตรงกลางเนี่ยมันจะมานะครับ ตัวตรงกลางเนี่ยสองตัวนี้ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยจะมานะครับ ศูนย์มันติดดับมันก็จะเหลือหนึ่งแค่ตัวเดียวนะครับ นะครับศูนย์มันติดดับล่างนะครับมันก็จะเหลือหนึ่งตัวนี้ตัวเดียวอาจจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวรอดู นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะแต่ละคนก็อาจจะวิเคราะห์ แนวทางไม่เหมือนกันนะเพราะหลายคนก็อาจจะมีหลายสูตร ของผมสูตรของผมมาแบบไหนผมก็วิเคราะห์แนวทางไปแบบนั้นนะครับ ก็จบไปนะครับในในชุดสรุปนะครับ อ๋อลืมบอกเลขเงินล้านนะ เลขวิ่งเงินล้านงวดนี้นะ ผมให้เลขสองนะครับ เลขสองก็คือตัวที่ฟันบนนั่นเองนะครับ สูตรเดี๋ยวค่อยลงให้อีกทีแล้วกันนะครับ สูตรเดี๋ยวค่อยลงให้อีกที เลขสองนะครับลุ้นกันว่าจะมาไหมวันนี้นะในงวดวันที่สิบ สิบหกกรกฎาคมนี้นะ บอกตัวรูดไปนิดนึง อ่าตัวรูดนะครับ รูดสิบหน่วย นะครับ รูดสิบหน่วย บนล่างนะครับ รูดสิบหน่วยบนล่าง จะต้องมีสองตัวนี้นะครับ รูดสิบหน่วยบนล่างจะต้องมีเลขสอง กับเลขสาม ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะครับ นะครับ จะเป็นสองหรือสามเหรอท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดู ชอบเลขไหนชอบสองหรือสาม แต่ถ้าถามผมผมก็บอกว่าผมชอบเลขสองนั่นแหละนะครับ ถ้าถามผมผมก็ชอบเลขสองนะครับ รูดสิบหน่วยบนล่างนะครับ น่าจะมีสองหรือสาม นะครับ ก็เป็นแนวทางส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปไปพิจารณาดูไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับ เลขวิ่งเงินล้านเลขสอง สองมันก็อยู่ในชุดสองตัวบนนะครับ จะไม่มีในเลขท้ายสองตัวล่างนะ จะเป็นสองอะไรแค่นั้นนะสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสองศูนย์อันนี้คือหน่วยบนห้าตัวนะครับ หน่วยบนห้าตัวของเราเนี่ยไล่มาตั้งแต่หก ไล่มาตั้งแต่เลขหก นะครับหลักสิบบนหลักหน่วยบนห้าตัวนะครับ ก็ งวดก่อนเขาเลขสามเห็นไหมครับนี่ ห้าศูนย์สาม งวดนี้ก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เนี่ยผม ยกมาไว้อยู่ในชุดสรุปหมดเลยนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แค่เอาหนึ่งสองใส่นะครับแค่เอาหนึ่งสองใส่นะครับอาจจะเป็นหนึ่งเป็นสองเดี๋ยวรู้กันในวันที่สิบหกนี้นะครับเอาก็พอแค่นี้นะครับในชุดสรุปก็หวังว่าน่าจะชัดเจน ทั้งบนทั้งล่างเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่อยู่ที่ตัวท่านผู้ชมแล้วคราวนี้ ว่า จะเห็นดีงามตามกันหรือเปล่า <laughs> นะครับถ้าชอบก็ลองนำไปซื้อสลากดูนะครับ ส่วน เลขท้ายสองตัวล่างนะ จะฟันตัวไหนเดี๋ยวผมจะมีสูตรให้ดูอยู่นะครับรอดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ยากแหละนะครับผมบอกไปแล้วนะ แต้มรวมเอาเอาไหนๆก็บอกไปแล้วเอาให้หมดเลยเนาะ แต้มรวมอ่าเอาตัวมาดูแต้มรวมในนี้สองตัวล่าง นะครับสองตัวล่าง ก็มีหนึ่งห้ากับห้าแปดนะมันก็มีอยู่แค่ตัวเดียวแหละ ในนี้นะนะมันก็มีอยู่ตัวเดียวในนี้คือห้าหนึ่งหนึ่งห้าตัวนี้นะครับ ที่มีติดอยู่ในนี้นะครับ แต่ผมว่าจะ เขียน สลับกลับกันนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะเป็นหนึ่งห้านะครับอาจจะเป็นหนึ่งห้านะครับ ตัวนี้ นะครับเพราะว่ามันจะตรงกับแต้มหก แต้มรวมสองตัวล่างนะครับอันนี้ผมก็จะ วิเคราะห์รวมกันให้หมดเลยนะครับนี่ มันจะได้แต้มหก นะมันจะได้แต้มหก แต้มหก นะครับ ถ้าแต้มหกมาใช่ไหมครับนี่ถ้าผมบอกไปเลยเนี่ยถ้าแต้มหกมา จะได้เลขตามนี้ก็มีศูนย์หก หนึ่งห้าสองสี่สามแปดเจ็ดเก้าแปดแปดนี่คือแต้มหก ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับถ้าสูตรไม่หลุดเนี่ย น่าจะมาตามนี้ นะครับ ผมบอกไปเลยผมชอบหนึ่งห้านะ อันนี้บอกไปเลยนะ ผมจะบอกไปเลยนะครับ มาไม่มาก็ รอดูนะครับ ล่างนะครับ ล่างผมฟัน เม็ดเดียวเหมือนกันนะครับ ล่างผมฟันเม็ดเดียว ฟนบนฟันไปแล้วสองเก้า ล่างผมฟันไปที่หนึ่งห้านะครับ เพราะว่าแต้มแต้มหกเนี่ยก็มีอยู่หลายตัวเนาะแต่ผมชอบหนึ่งห้า อันนี้คือส่วนตัวผมนะ ใครไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะใครจะชอบเลขอื่นนะครับแต่ผมไปชอบหนึ่งห้าตัวเดียว หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งนะครับ หนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งอาจจะสลับกลับกันได้นะ จะเป็นตัวไหนล่ะ นี่งวดนี้ก็ บอกหมดไส้หมดพุงเลยนะวันนี้บนก็บอกไปแล้วเม็ดเดียวสองเก้า ล่างหนึ่งห้าตัวเดียวนะครับ ข้อมูลยังจะมีบอกอยู่นะทำไมถึงเลือกหนึ่งห้าต้องรอดูคลิปต่อๆไปดูไปจนถึงวันที่สิบหกนั่นแหละครับ ก็จะทยอยบอกไปทีละสูตร มาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้ามาก็ถือว่ามีโชคร่วมกันนะครับ ผมก็ฟันไว้ตัวเดียว เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนสีใหม่แล้วเริ่ม จางมองไม่ค่อยเห็นแล้ว เอาก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแนวทางนี้วันนี้ ก็ต้องรอดูว่าสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไว้นะ มันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่านะครับไม่ว่าสูตรบนสูตรล่างนะครับชอบแบบไหนผมก็บอกไปตามนั้นนะครับ ไม่ว่าสูตรบนสูตรล่างนี่ลงให้ดูหมดนะครับ ที่เหลือท่านผู้ชมไป พิจารณาเอาเองชอบหรือไม่ชอบ มันจะต้องมีนะหนึ่งสองวันนี้นะครับหนึ่งกับสองเนี่ยมันจะต้องมีนะ ถ้ามันมาเนี่ยมันต้องเลือกแล้วว่าจะไปไว้หลักไหนนะครับ ผมว่าจะอยู่หลักสิบนะหนึ่งสองเนี่ยนะครับ จะอยู่สิบบนไม่งั้นผมจะไม่ไม่ ห้อยติ่งตรงนี้ไว้นะเพราะว่าผมจะมีสิบบนระยะยาว ลงให้อีกหนึ่งสูตรเพราะว่าเจ็ดเก้าศูนย์นี่มันไม่โดนใจผมนะครับเจ็ดเก้าศูนย์นี่มันไม่โดนใจนะครับดังนั้นผมจะมีสิบบนสูตรใหม่ระยะยาวไว้ให้ นะครับ เอาก็พอแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ